สวัสดีค่ะ YouTube นะคะพลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวนะคะ เว้ากันคือเก่าเด้อค่ะกำลังจะกินข้าวค่ะนะคะ เดี๋ยวเฮ็ดคลิปก่อนนะคะ <laughs> น้ำแดงมะนาวแซ่บๆพี่พลอยกำลังจะกินข้าวเดี๋ยวเฮ็ดคลิปก่อนนะคะ นี่พี่พลอยกินข้าว น้ำตกหมู ข้าวเปล่านะคะ เราโว้ยผักยังหลายเลยนะคะก็จะกินผักหลายๆถึงบ่อ้วนก็เขาก็แบบนี้แหละนานๆจะกินน้ำตกสักเทื่อหนึ่งหมูก็บ่ค่อยอยากแต่ว่าอยากไอ้มื้อนี้อยากกินแบบตัวต้องกินหมูแดเนาะประมาณนี้เนาะพี่พลอยบ่มักหมูค่ะบ่มัก แต่ก็ต้องกิน เดี๋ยวพี่พลอยจะทำคลิปก่อนนะคะก่อนจะกินข้าวเนาะนะคะ FC นะคะ สวัสดี FC น้องหลายทั่วโลกทั่วประเทศน้ำเด้อค่ะนะคะมาเช้านี้พี่พลอยก็ไลฟ์สดนะคะ FC ก็ช่วยกันจองบัตรจองปี้นะคะ เข้าไปในเพจนะคะมาเช้านี้ก็หลายคนเลยช่องไหนไลฟ์สดนะคะเพราะช่องไหนไลฟ์สดนะคะ FC ก็ช่วยกันจองบัตรทุกช่องนะคะ ช่องพอนิสาก็ได้แด้บ่ได้แด้บางมือก็บ่ได้นะคะ บางมือก็จองแล้วแต่ FC เนาะนะคะ มันเหลืออีกหลายมือเพราะว่ามื้อนี้มันเพิ่งหากับวันที่10หนึ่งเนาะนะคะ มื้อนี้วันที่10นะคะหนุนนะวันที่5เนาะ5ตุลานะคะ EP 7ของน้องหลานเนาะลำละครบอลแฟนนะคะ นะคะแต่ยังไม่ได้ฟังดอกนะคะลำละครบอลแฟนก็ไต่เสียงเรียบร้อยแล้วนะคะ เพิ่นไต่เสียงเรียบร้อยแล้วนะรอแต่ว่า MV นะคะ แต่ว่า EP 7ยังไม่ได้ห้องดอกนะคะคิดว่ายังไม่ได้ห้อง EP 7นะคะ ตอนนี้รอถ่าย MV นะคะ ตอนนี้นะคะแบบว่าทั้งบ้านฮักนะคะ ทั้งผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ยังคิดอยู่ว่าจะทำ MV อยู่ไหนนะคะก็ยังบ่ฮู้เนาะแต่ว่าเขาฮู้กันแล้วล่ะนะคะ แต่ว่ามันยังบ่ชัดเจนเนาะนะคะ เดี๋ยวเขาก็แถลงเนาะนะคะ FC นะคะ พวกเขาก็เตรียมปั่นกันเด้อค่ะ FC นะคะ เตรียมปั่นลำละครวอนแฟนกันนะคะ เราที่นี่พอปั่นเพลงแล้วอย่างแล้วเพลงออกเราอย่างแล้วนะคะ เห็นบอกว่าน้องเว้านะคะว่าที่มีข่าวดีนะคะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ตามมานะคะ แต่ว่าน้องหลาเพิ่นก็ยังบ่บอกเนาะนะคะ FC นะคะ นี่แหละ สิ่งดีๆของพวกเขานะคะ พี่พลอยสังเกตเห็นนะพี่สังเกตเบิ้งนะคะ เวลา FC ทักทายตอนเช้าๆนะคะทักทายกันทุกมื้อทุกมื้อช่องไหนช่องไหนนะ FC บ่เคยเว้าบ่เคยอีหยังเลยนะคะ FC บ่เคยเว้าบ่เคยอีหยังบ่เคยว่าไผบ่เคยอีหยังนะคะทักทายแต่พวกโตเนาะนะคะ แต่ก็จะมี FC บางส่วนนะคะแต่ว่าพ่อก็บ่เข้าใจเขาคือกันนะคะเขาที่เป็นสายหรือว่าจังไดก็พี่พ่อก็บ่ฮู้นะคะ ที่เป็นสายหรือเปล่าพ่อก็บ่ฮู้นะคะ เขามาในช่องพวกเขานะคะพอเขามาในช่องพวกเขาแล้วนะคะเพิ่นก็เอาไปเว้าข้างนอกนะคะ แล้วก็ไปทักคนนู่นคนนี้ ไปทักเจ้าของช่องคณะทำไมคนนั้นทำแบบนั้นคนนั้นทำแบบนี้เอาเจ้าของออกช่องพอเขาเห็นปุ๊บเขาก็อ่านเนาะพออ่านแล้วเขาก็อารมณ์เสียทีเนี้ย แล้วทีนี้เขาก็มาลงกับพวกเขาหาว่าพวกเขาเตรียมพวกเขาหยังกันประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ พี่พลอยบ่อยากให้ไขเลยบ่ เวลา FC ของพวกเขาก็ตามแต่นะคะ ถ้าเกิดว่าถ้าเขามาในช่องพลอยนิสาแล้ว ถ้าเกิดว่าเอาคนที่สามเขามาเว้านะพลอยฮ้ายเลยเด้พลอยสิว่าเลยเด้นะคะ แต่ว่าพลอยก็บ่ได้ว่าเสียหายดอก แต่พลอยสิบอกเลยว่าอย่าไปเอาคนมือที่สามเขามาเด็ดขาด เพราะฉะนั้นแล้วเฮ็ดให้ FC เขาผิดกัน บางคนเขาบ่ได้ว่าอหย่างแต่ว่าคุณเอาไปเว้าในช่องอื่นนะคะ ช่องนี้ช่องตรงข้ามแล้วที่นี่เขาก็เข้าใจผิดกันตัว เขาก็หาว่า FC พวกเขาไปแซะเขาไปว่าเขาอีหยังเขาประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วบ่ต้องปากเลยค่ะนะคะ FC นะคะ แต่ว่า FC คนเขาบ่ปากนะคะ แต่ว่าพลอยเบิ่งแล้วแบบ ซื่อก็บ่ค่อยคุ้นเท่าใด ซื่อบ่ค่อยขึ้นคุ้นเท่าใดดอกนะคะ ที่เอาพวกเขาไปเว้าอะนะคะทำไมต้องไปเว้าทำไมต้องเป็นจังซั่นเป็นจังซี่นะพี่พลอยบ่เข้าใจนะคะ ซื่อบ่ค่อยคุ้นเท่าใดหรือที่เป็นคนที่ว่าแอบแฝงมานะคะ แอบแฝงมาแบบว่าเขาไม่ได้กลุ่มพวกเขานี่แหละ เอามาเอาข่าวมาเอาอีหยังเนี่ยนะคะ แล้วที่นี่พวกเขาก็จำไว้เลยนะคะ ว่าถ้าเขามาเอาข่าวแล้วนะ ถ้าโตไปเบิ่งช่องไหน ถ้าเกิดโตฮู้นะโตจดไว้เลยนะคะ จดไว้เลยนะคะ ว่า เออคนนี้มาช่องเรานี่นะเอาเรามาช่องนี้มาเว้าจังสี่นะคะ พี่พลอยเห็นหลายหลายคนเลยนะคะ ที่ว่าตื้อบ่ค่อยคุ้นเท่าใดดอกนะคะ ตื้อบ่ค่อยคุ้นเท่าใดดอกแต่เอาไปเว้านะคะ ไปเว้าว่าคนนั้นเป็นจังซั่นคนนี้เป็นจังซี่เนี่ยอันเนี้ยเฮ็ดให้ FC ก็ทะเลาะกันนะคะ พี่พลอยบ่อยากให้ทะเลาะกันค่ะนะคะ FC น้องหลาทุกคนอยากให้อยู่นำกันแบบนี้นะคะไม่อยากให้ทะเลาะกันนะคะ ไปในสายเดียวกันโลดนะคะ ซื้อบัตรซื้อปี้จองบัตรจองปี้นะคะ เข้าเพจเลยค่ะ FC นะคะ นะคะทางบ้านฮักเพิ่นก็บอกว่าให้อยากให้เขาเพจนะคะ เขาเพจทุกอันเลยนะคะเขาเพจทุกคนเลยนะคะ คนที่ว่าบ่เคยเข้าเพจนะคะ พยายามหัดเด้อค่ะนะคะ เข้าไปให้ได้นะคะ ให้ใครบอกก็ได้นะคะ เข้าไปจังใดจังใดนะคะทางแอดมินเขาจะบอกให้นะคะ ให้เข้าไปเลยค่ะซื้อพืชผ่านเพจเลยค่ะนะคะ FC นะคะบ่มีไผเขาซื้อข้างนอกก็ดอกเด้นะคะ โดยมากสังเกตนะคะ ที่ว่ากลุ่มปิดนะคะ ที่เขาเพจอย่างเดียวเลยนะคะ เขาเพจอย่างเดียวนะคะ เขาไม่ได้ซื้อข้างนอกกันเลยนะคะ นะคะ เราที่นี่ทางแอร์สวัสดิ์ใช้เพิ่นจะได้เช็คง่ายนะคะ เราอีกอย่างหนึ่งอ่ะบัตรน่ะเขาต้องการว่าที่ว่าเฮาจองเราได้เท่าไหร่เท่าไหร่นะว่าบางเทื่อบางคนเขาก็บ่เอาเขาเนาะแต่ว่าอยากให้หาความชัดเจนนะคะ อยากให้ FC นะคะ เขาทุกคนเด้อนะคะ ให้แบบว่าที่จองไว้นะคะ ที่จองไว้คนละ3ใบ4ใบ5ใบ10ใบอหย่างประมาณนี้นะคะ พี่พลอยอยากให้จองอยากให้เข้าเพจกันทุกคนเนาะนะคะ ทั้ง บ้านฮักเขาจะได้เช็คได้เนาะนะคะ FC นะคะ นี่แหละนะคะ ตรงนี้แหละนะคะ เพราะว่าแบบว่าเราอีกอย่างนะเพิ่นจะเอาไปทำสถิติว่าโอ้ คืออย่างใกล้วงใหญ่ๆที่เขาไลฟ์สดกันอยู่นะคะ วงใหญ่ๆอ่ะที่เขาไลฟ์สดกันอยู่น่ะ เขาทำไมถึงฮู้ว่าโอ้โห บัตร 80 ใบ บัตร 100 บัตร 800 ใบ บัตรกี่ร้อยใบจังซี่นะคะ บัตรเท่าใดเท่าใดเนี่ย แล้วเขาถึงได้เมื่อฮู้ว่ายอดเงินมันก็ตรงเป๊ะเลยประมาณนี้นะคะ เออนะคะ นี่แหละนะคะ ที่ว่าพวกเขาก็อยากรู้ตรงนี้แหละเนาะนะคะ FC นะคะ นะคะ ไปนำกันเด้อนะคะ ไปนำกันนะคะ FC น้องหล้านะคะ ขอบคุณหลายๆคนที่จองไว้ 4 ใบ 5 ใบ 10 ใบ 20 ใบ อีหยังก็ตามแต่ พยายามเข้าเพจเด้อค่ะ FC นะคะ เข้าเพจกันทุกคนเด้อนะคะ พยายามเข้าให้ได้นะคะ หัดเข้าค่ะนะคะ พอเข้าไปครั้งหนึ่งมันก็เข้าได้แล้วนะคะ ที่แรกพี่พลอยก็เข้าบ่เป็นคือกันนะคะ พี่พลอยน่ะนะคะ แต่ว่าพี่พลอยก็เข้าได้ค่ะนะคะ เข้าได้เลยนะคะ เพราะว่าพี่พลอยที่เข้าไปทางเพจเลยนะคะ มื้อนี้นะคะ แอดธวัชชัยเพิ่นก็เปิดเพจมื้อแรกเนาะ มื้อนี้นะคะ มื้อแรกเด้อค่ะนะคะ FC นะคะ เปิดเพจมื้อแรกเลยนะคะ มื้อนี้เนาะ เอาถ้าใครเข้าไปก็เข้าไปในเพจเด้อนะคะ มีหมายเลขบัญชีของแอดธวัชชัยอยู่ค่ะนะคะ ธนาคารกสิกรเนาะนะคะ นายธวัชชัย ศรีราชเรา ธนาคารกสิกรนะคะ หมายเลขบัญชีอยู่ในบ้านฮักนะคะ ทักเข้าไปในเพจนะคะ ทักไปในเพจหล้าลำละครแฟนเพจก่อนนะคะ เราจะเห็นหมายเลขบัญชีของแอดธวัชชัยนะคะ นะคะ ของธนาคารกสิกรเท่านั้นเด้อค่ะ FC นะคะ ของธนาคารกสิกรเท่านั้นค่ะนะคะ FC นะคะ ตัวกันเข้าเด้อนะคะ เพราะว่าจะได้เช็คได้อย่างใดเนาะนะคะ อยากฮู้คือกันนะคะว่า EP นี้นะคะ ว่าบัตรเท่าใดนะคะ ทุกคนนะคะ ทุกคนนะที่ว่าบัตรเท่านั้นเท่านี้เท่านั้นเท่านี้นะคะ ที่ว่าวงใหญ่ๆอ่ะที่เขาเข้ากันนะ แล้วก็ได้ตรงเป๊ะเลยค่ะนะคะ เขาได้ตรงกับที่ว่ายอดที่ว่าเขาเข้านะคะ นะคะ แอดธวัชชัยเพิ่นก็อยากได้แบบนี้เนาะนะคะ เพิ่นอยากจะเอาแบบข้อมูลออกมาว่า เออ EP นี้ได้อย่างนั้นจังซี่นะคะ ประมาณนี้เนาะนะคะ FC นะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวกินข้าวนำกันเนาะนะคะ